แพทณปภาเศร้ากลางรายการหลังเธอคนนี้เปิดชีวิตรัก วิวาห์ล่มเครียดจัดจนแท้ง เรียกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของสาวแพทณปภาที่อายุห่างกันถึง สิบสาม ปี อย่างสาวนาฟ ฉัฐนันท์ห่างกันรอบหนึ่งพอดีเป๊ะ ตอนที่นาฟเกิดแพทก็เป็นคนดูแลน้อง หากใครที่ได้ติดตามทั้งสองคนนี้ ก็จะเห็นว่าสนิทสนมกันแบบสุดๆ เจอแพทที่ไหนก็เจอนาฟที่นั่น ล่าสุดวันนี้นาฟก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของพี่สาวอย่างแพทณปภา นาฟนั้นได้เผยในรายการว่า ตอนนี้เจอความรักครั้งใหม่แล้ว เจอคนที่ใช่จริงๆ คนนี้สวดมนต์ถือศีลมาก ถ้าเขามีคนอื่น ชีวิตเขานั้นจะไม่เจริญ คนนี้คลั่งรักมาก เชื่อว่าเขาจะไม่กลับไปหาแฟนเก่าของเขา คือเคยชอบผู้ชายคนเดียวกันไหม สาวแพทถาม นาฟนั้นเธอเผยว่า เคยชอบผู้ชายคนเดียวกันกับพี่แพท ซึ่งก็คือเบนซ์เรซซิ่ง พ่อของลูกพี่แพท เขาดูแล take care นาฟดีที่สุด สุดท้ายเข้าใจผิด อ้าว เขามาชอบพี่สาวเราไม่ใช่เรานี่ ตอนนั้นก็จบไป นาฟถึงขั้นขนาดร้องไห้ และเผยกลางรายการต่อว่าชีวิตนั้นอยากแต่งงานมาก ซื้อเรือนหอแล้ว แต่แฟนก็เทไปแต่งงานกับคนอื่น เหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลย พอเราบอกว่าเราท้อง เขาก็บอกว่าเขาไม่มีความสุข หลังจากนั้นแพทก็ได้เผยว่าสุดท้ายก็แท้งลูกไปเพราะเครียด กับคนนั้นก็จบไป นาฟก็ไม่อยากเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนพี่แพท เพราะการเลี้ยงลูกคนเดียวมันเหนื่อยมาก นาฟ ฉัฐนันท์กล่าวในรายการ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันได้เลยครับ อย่าลืมกดเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ